ไม่ต้องร้องไม่ต้องเสียใจมันผิดที่และผิดเวลา ไม่ได้โกรธและไม่ได้เอามาถือสาเจ็บหนึ่งครั้งมันเป็นเรื่องของเมื่อวาน อาจมีเหงา อาจมีเศร้า อาจมีสับสนแต่ว่ามันคงไม่นาน ไม่ต้องเดาไม่ต้องมาคิดต้องคาดการณ์นั่งกลัวอนาคตที่มันยังไม่มา อยู่คนเดียว
สวัสดีค่ะ อลิสา จณินนะคะ เป็นนักร้องนักแสดงแล้วก็แรปเปอร์ค่ะ ค่ะ ก็อัปเดตนิดนึงนะคะตอนนี้นินอยู่ที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีนะคะ เมื่อประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วนินไปอยู่ที่เมืองไทยค่ะ เป็นช่วงเดือน กุมภาค่ะ ตอนนั้นก็ไป เยี่ยมคุณตาคุณยายที่ลำปางนะคะ แล้วก็ตอนนี้กลับมาเรียนหนังสือให้จบค่ะ ตอนนี้นินได้ปริญญาตรีแล้วค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ก็ถ้าพูดตรงๆเรื่องงานนะคะ ก็มีน้อยกว่าปกติที่เราแบบคาดไว้ด้วยเรื่องผลกระทบทางโควิดด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ คอนเสิร์ตที่นี่ก็โดนยกเลิกไปเกือบทั้งหมดเลยค่ะ เขาไม่ให้แบบว่าชุมนุมกันในที่โล่งแจ้งแล้ว แต่คือตอนนี้ณเวลาตอนนี้ประเทศเยอรมันก็คือถือว่าดีขึ้นเยอะกว่าหลายเดือนที่ผ่านมา เพราะว่าเราได้มีการทำล็อกดาวน์ตั้งแต่เดือนNovember ไปจนถึงเดือนมกราค่ะ ก็คือว่าตอนนั้น 3-4 เดือนคือล็อกดาวน์ทุกอย่างปิดหมดเลยแล้ว ตอนนี้ตัวเลขก็คือแบบว่าลดลงมาเยอะแล้วค่ะ แต่ก็งานก็ยัง เงียบๆอยู่นะคะ ช่วงนี้โดยเฉพาะเรื่องแบบการเล่นสด แต่ก็ยังมีงานแบบถ่ายแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ่ายลงปก แมกกาซีนที่แบบได้ถ่ายบ้างอะค่ะ ค่ะ ก็พูดถึงผลตอบรับของเพลงนะคะ ก็เริ่มจากเพลง เดจาวู เลยเพลงแรกปล่อยไปเมื่อปีที่แล้วค่ะ เดือนเมษายนค่ะ ก็ผลตอบรับคือดีมากค่ะ ตอนนี้ก็แตะแสนกว่านิดๆแล้ว สำหรับผลงานแรกของนินถือว่าแบบว่า ภูมิใจมากค่ะ ที่แบบว่ามันมีความสุขที่เราเห็นแบบตัวเลขแบบค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มไป แต่ก็เห็นแบบมีแฟนคลับใหม่ๆจากต่างประเทศ แล้วก็ทั้งในไทยแบบเข้ามาคอมเมนต์เราก็ได้เห็นได้ตอบ แล้วก็รู้สึกดีใจมากนะคะสำหรับผลลัพธ์ของเพลง ส่วนเพลงเยอรมันผลตอบรับก็ดีเช่นกันค่ะ โดยเฉพาะในประเทศเยอรมันนะคะ ทั้งที่ความจริงมันน่ารักดี เพราะว่าคอมเมนต์จะเป็นภาษาไทยเป็นส่วนใหญ่ค่ะ แล้วก็คนเยอรมันก็จะคอมเมนต์ว่าภาษาอะไรอ่ะ อะไรอย่างงี้แบบเขาก็จะแบบงงๆ ก็จะเป็นอะไรที่แบบน่ารัก แล้วก็ ดีภูมิใจกับผลงานนั้นเช่นกันนะคะ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องเสียใจมันผิดที่และผิดเวลา ไม่ได้โกรธและไม่ได้เอามาถือสาเจ็บหนึ่งครั้งมันเป็นเรื่องของเมื่อวาน อาจมีเหงา อาจมีเศร้า อาจมีสับสนแต่ว่ามันคงไม่นาน
ค่ะก็ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะ
ไม่ต้องเดาไม่ต้องมาคิดต้อง
ที่เพิ่งปล่อยไปเมื่อต้นเดือนนี้นะคะเพลงชื่อว่าเพลงโอเคอยู่นะคะ เป็นเพลงภาษาไทยเพลงแรกที่นินแต่งขึ้นมาเลยค่ะ
โอเคอยู่ในก็โอเคเรียกว่าหมดรักแล้วเขาเรียกว่าอะไรอย่างนี้ก็ โอเคอยู่คนเดียวก็โอเคอยู่คนเดียวก็โอเคอยู่อยู่คนเดียว
ค่ะทำไมถึงเลือกที่เป็นเพลงไทยนะคะ เพราะว่านินรู้สึกว่าเพลงแรกเป็นภาษาอังกฤษแล้ว เพลงที่2เป็นเพลงเยอรมันนะคะ เพลงที่3ที่จะแบบว่าทำก็ต้องเป็นเพลงไทยอยู่แล้วค่ะ ก็คือถึงมันจะยากหน่อย เพราะว่านินไม่เคยแต่งเพลงไทยเลยนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าถือว่า ภูมิใจและแฮปปี้ในผลงานที่ตัวเองทำขึ้นมาครั้งนี้มากๆ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้ลองฟังมากๆค่ะ เนื้อหาของเพลงนี้นะคะเพลงโอเคอยู่เป็นเพลงเกี่ยวกับ ความรักที่ได้จบลงไปนะคะ แต่ไม่ได้จบลงไปแบบโดยไม่ดีก็คือคิดว่ามันแบบผิดที่ผิดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ ในท่อนฮุกมันจะเหมือนอธิบายทุกอย่างเกี่ยวกับตรงนี้ไปเลย ก็คือแค่คิดว่าถ้าเราอยู่คนเดียวมันก็โอเคอยู่ เราไม่ต้องไปโกรธไปเคืองกับสิ่งที่ผ่านมาว่าทำไมมันไม่เป็นเหมือนที่เราวางแผนไว้อย่างที่ฝัน ความจริงแล้วถึงพูดถึงความรักแต่มันก็ใช้ได้ในแง่มุมอื่นๆเช่นกันเนี่ยค่ะว่าเวลาเราแบบว่าไม่ประสบผลสำเร็จณตอนนั้น หรือว่ามีเรื่องที่เราแบบผิดหวังเกิดขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นเราต้องอยู่กับมันให้ได้ เราอยู่คนเดียวกับมันให้ได้ ยังไงเราก็ต้องโอเคอยู่อะค่ะ เป็นเพลงที่แบบ ปลอบใจตัวเองแล้วก็อยากให้แบบไม่คิดมากแล้วก็ไม่ต้องกลัวอนาคต แล้วก็คิดว่าแบบเราเหมือนเราใช้ชีวิตอยู่ในวินาทีนั้นนะคะ แบบ live in the moment ไม่ต้องไปคิดอะไรให้มากแล้วทำวันนี้ให้ดีที่สุดประมาณนี้ค่ะ ก็โดยรวมแล้วคือนินก็เป็นคนหนึ่งที่ ชอบทำอะไรอยู่ตลอดเวลาไงคะแล้วก็บางทีมันก็มีเรื่องที่แบบอาจจะมีแบบผิดหวังเกิดขึ้นมา หรือว่า เราก็ยังแบบท้อแท้บ้างอะไรนี้บ้าง แล้วก็แต่งเพลงนี้มาให้ปลอบใจตัวเองเช่นกันค่ะ ก็ นินเลือกบีทเพลงนี้มานะคะ เพราะว่านินรู้สึกว่า ช่วงเนี้ยนินแบบว่าชอบศิลปิน The Weeknd Miley Cyrus แล้วก็ Dua Lipa มากๆนะคะเป็นศิลปินฝั่งตะวันตกอะค่ะที่เขาตอนนี้นิยมทำเพลงแนวเป็นดิสโก้นิดๆดิสโก้ป๊อปอะค่ะเป็นแนวยุค 80s 90s อะค่ะแล้วก็ นินก็อยากจะทำแบบเพลงไทยให้เป็นแนวนี้บ้าง เพราะว่า นินชอบไปร้องคาราโอเกะตอนอยู่ไทยช่วงเด็กๆอะค่ะช่วงแบบอายุ12-13ชอบไปร้องกับเพื่อนในแบบว่าห้างประจำจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ นินได้แรงบันดาลใจมาจากแบบคาราโอเกะแล้วก็มีแบบว่า ซับไตเติลที่ให้ร้องอะค่ะเวลาที่เราร้องเพลงคาราโอเกะแล้วก็จะมีภาษาอังกฤษด้วยนินก็ได้ แรงบันดาลใจจาก cover art ของเพลงอะค่ะมาจากตรงนั้นด้วยแล้วก็โดยรวมแล้วเพลงก็คืออยากให้มันแบบย้อนยุคนิดๆอย่างเงี้ยค่ะก็สื่อความหมายนิดนึงว่าแบบความจริงเราต้อง move on แล้วแต่บางทีเราก็แบบว่ายังอยู่ในอดีต อยู่อยากให้ตัวเอง move on ขึ้นมาประมาณเนี้ยค่ะที่ เชื่อมไว้นะคะ
อยู่คนเดียวอย่างนี้ก็โอเคอยู่คนเดียวก็โอเคอยู่คนเดียวก็โอเคอยู่อยู่คนเดียวอย่างนี้ก็โอเคอยู่ไหนก็โอเคเรียกว่าหมดรักแล้วเขาเรียกว่าอะไรเดียวอย่างนี้ก็โอเคอยู่คนเดียวก็โอเคอยู่ คนเดียวก็โอเคอยู่
ใช่ค่ะผลตอบรับของเพลงโอเคอยู่นะคะก็อย่างแรกเลยก็ออกใน Spotify นินปล่อยเพลงนี้วันที่2กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะก็มียอดฟังก็เยอะเยอะค่ะถ้าเทียบกับเพลงอีก2เพลงที่ปล่อยมาถือว่าโอเคอยู่แซงค่อนข้างเร็วนะคะแล้วก็ติด playlist 3 playlist ของ Spotify ก็ต้องขอบคุณ Spotify มากๆนะคะที่ให้โอกาสนะคะเป็น playlist ของ Spotify เองครั้งแรกที่ติดเลยค่ะแล้วก็ใน YouTube นะคะปล่อยไปเมื่อวันที่9กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะก็มียอดคนเข้ามาดูเรื่อยๆค่ะตอนนี้ก็10,000กว่าแล้วค่ะก็สำหรับนินนินรู้สึกภูมิใจนะคะเพราะว่านินแบบทำออกมาแล้วแบบว่าการที่เราเห็นแบบคอมเมนต์เห็นคนเข้ามา เม้นชมติชมได้นะคะแบบว่านินแบบยอมรับที่จะเอาไปปรับปรุงกับผลงานในอนาคตแน่นอนค่ะแต่ที่เราเห็นแบบ คนเข้ามาดูเรื่อยๆคนชอบผลงานเราเราก็ดีใจค่ะแล้วก็โดยเฉพาะคอมเมนต์ที่บอกว่าเพลงนี้แบบให้กำลังใจเขาเพลงนี้เหมือนทำมาเพื่อเขาคอมเมนต์แบบนี้คือหนูดีใจมากๆค่ะที่ เหมือนเราอยากจะให้กำลังใจคนจริงๆค่ะก็ นินขอฝากผลงานนะคะผลงานเพลงโอเคอยู่นะคะเป็นเพลงไทยเพลงแรกที่นินแต่งขึ้นมานะคะตอนนี้สามารถรับชมรับฟังได้ใน YouTube นะคะช่องอลิสา จณิน Vivo นะคะเป็นMV นะคะแล้วก็สามารถรับฟังได้ทุกช่องทางนะคะ Spotify Apple Music JOOX ทุกช่องทางสตรีมมิ่งสามารถรับฟังได้นะคะก็นินอยากจะให้ทุกๆคนลองฟังเพลงโอเคอยู่หน่อยในช่วงเวลานี้สถานการณ์อะไรอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะค่อนข้างหนักนินอยากจะให้กำลังใจอยู่ตรงนี้จากประเทศเยอรมนีนะคะอะไรที่ช่วยได้ตอนนี้นินก็ วางแผนอยู่นะคะว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะแล้วก็ อยากจะให้ทุกๆคนเข้าไปฟังหน่อยค่ะแล้วก็ยังไงก็ติชมสามารถให้คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะแล้วก็นินอยากให้กำลังใจให้ทุกคนสู้ๆผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้ยังไงเราจะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันได้นะคะ
อยู่ในก็โอเคเรียกว่าหมดรักแล้วเขาเรียกว่าอะไรคนเดียวอย่างนี้ก็โอเคอยู่คนเดียวก็โอเคอยู่คนเดียวก็โอเคอยู่คนเดียวอย่างนี้ก็โอเคอยู่ในก็โอเคอยู่